เอาเฮ้ย โดนโดนโดน มาแล้ว เอามัน ล้ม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  อ้าวอ้าว ทำเองก็ได้แหม เหมือนเราจะเจอ โบราณสถานที่หนึ่ง มาซ่อนตรงนี้ซะด้วยนะเนี่ย โอ เค
I never thought this island was normal exactly.
ได้เป็นโน้ต
I mean, there are giant obelisks floating in the sky, for Pete's sake.
โอ้โหเยอะเลย
Not to mention that cave I found. The water platform.
เรามาจับตัวนี้ด้วยดีกว่า เนี่ย ตัวนี้มันกินทีโนเบอรี่ อุ้ยได้แล้ว ได้ง่ายอย่างนี้เลย <laughs> แล้วจะเดินไปไหนเนี่ย ฮะ เอ๋ มันมีของอยู่แล้วเหรอ ไป พากลับบ้านเดี๋ยว เฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนผมเห็น raptor นี่ raptor มีกี่ตัวเอ่ย ตัวเดียวหรือเปล่า raptor กับงู ลองจับ raptor ดีกว่า มา ขว้างเรียบร้อย เจอ นี่ไงล่ะ ล่วง นี่เวลอะไรเอ่ย19เพศเมีย โอเคเอาเนื้อไป ก็เรียกพี่เคเรา มาช่วยเฝ้าหน่อย กดตัวทีนะเพื่อการเรียกมัน ต้องเอาเนื้อน่องให้มันกินมันจะเร็วกว่า กินเข้าไปกินเข้าไป เอ๊ะอีกตัวนึงไปไหนล่ะ โหเดินช้าเหลือเกิน นี่มาตามเรานี่ จัดการงูดีกว่า โจมตีเป้าหมายนี่ เฮ้อเรียบร้อยดูซิมีเนื้อน่องไหม ได้แล้วเนื้อน่อง ยัดใส่ให้หมดเลย ตอนแรกก็เจอ raptor เยอะแยะเยอะแยะแหละแต่มันอยู่เป็นฝูงไงมันจับยากอ่ะ มันมีบัฟ แต่นี่อยู่ตัวเดียวโอเคจับไปหน่อยก็แล้วกัน แต่สีก็ ธรรมชาติเลยอ่ะ ดูสิ นี่เลยกินเนื้อน่องเข้าไปเลยเนี่ยเรียบร้อยเนื้อน่อง ก็แบ่งเนื้อให้เขาหน่อยดีกว่า ฟื้นมาเวล28เลยอ่ะ โอ้โห เอาเรื่อง อ่ะ เนื้อก้อนหนึ่ง และแล้วปัญหาหนึ่งที่เราต้องเจอก็คือปลิงนะฮะเนี่ยดูดิ มันกำลังดูดเลือดเราเลย วิธีแก้ก็คือ โอ้โห ต้องหาหินก่อน ตรงนี้แหละ ไป จุด 8 วาง ตรงนี้แหละ เฮ้ย กดผิด <laughs> จุดไฟ เดินไป เฮ้ย ทำไมปิงไม่หายวะ แปลกมาก โอเค ออกแล้วเข้าเกมใหม่ ปิงหายไปแล้วนะ <laughs> แปลกดี แล้วตอนนี้สัตว์ของเราก็ <laughs> โดนปลิงเรียบร้อยแล้ว เนี่ย เห็นไหมเลือดมันจะลดลงเรื่อยๆเลย แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เราต้องกด ยีค้าง นี่ เอาปลิงดูดเลือดออก โอเคไหม ทีนี้ปิงก็หายไปเรียบร้อยแล้ว เหมือนผมจะเจอหมีอีกตัวหนึ่งวะ หมีแดง ไม่รู้เราจะจับได้ไหม เรามาลองดูกัน ขอเข้าไปใกล้ๆหน่อย ตรงนี้ไม่มีเสือใช่ไหม เฮ้ย เราต้องหามุม โอเค ลองดู โดน โอ้ย ไม่ยอมง่ายๆเว้ย เจออย่างนี้แหละ ไปไหน จะไปไหน เฮ้ย วิ่งเร็วยังวะ เรียบร้อย อุ้ย น้องหมีเกือบตุยเลยอะ เดี๋ยวเราไปเรียกพวกมาก่อน เอาเฮ้ย โดน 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 มาแล้วเนี่ย เอามัน ล้ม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  อ้าวอ้าว ทำเองก็ได้แหม่ เอาเฮ้ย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  ตีตีตี อุ้ยโอ้โห โดนเลย โอ้โหมีของด้วยเหรอ เราไปหาหมีก่อน แหม ปรับพาสซีฟไว้ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเพิ่งตื่นนะพี่หมี มีเนื้อน่องให้ไหม จะพาพี่หมีกลับบ้าน เดี๋ยวเราค่อยลุยป่าแดงเรื่อยๆเลยเนี่ยขยับเข้าไปทีละนิดทีละหน่อย ทีนี้เราจะเข้าไปสู่ที่สูงถ้าจะไม่ผิดนะ มันจะเป็นภูเขาสูง จะมีนก ยักษ์อีกตัวหนึ่งอะที่มันบินได้อะ ตอนนี้ก็แค่รอให้หมีตื่น โหจะรอดไหมเนี่ย หมี <laughs> ไหนสุดได้แล้วตั้งชื่อเลย เคยดูโยกี้แบร์ไหม อาจจะให้มันชื่อ โยบี้แล้วกันเป็นผู้หญิง โยบี้ เอายาคืน เอาเนื้อไว้ เดี๋ยวต้องรอ น้องโยบี้ โอ้โหเลือดเหลือน้อยเหลือเกิน ต้องหาทางพากลับบ้านโดยไม่ตายให้ได้เลย แล้วเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วในที่สุด นี่เจ้าโยบี้ เดี๋ยวเราไปทำอานกันเลยดีกว่า เฮ้ยโบกมือโบกมือ เฮ้ยน่ารัก เราต้องไปทำอาน ซึ่ง อานเนี่ยนะ พิมพ์หมี นี่ผมเรียนรู้ว่าล่ะเวล45ถึงจะคราฟได้เนี่ยใช้ซีเมนต์100หนัง300ใยพืชอีก130ดูสิ ผมคราฟไปละเหลือ1ใช้หิน โอเค หินคืน <laughs> นี่100หนังแล้วก็ใยพืชไปเอาหนังก่อน นี่เรามีหนังเท่านี้ ทีนี้เราก็คราฟ อานหมี อยู่ไหนเอ่ย นี่อานหมีได้แล้ว ใส่อานเข้าไป นี่ เราพาไปเดิน จำได้ว่ามีน้ำผึ้งอยู่ตรงนั้นอ่ะ2 อัน นี่มีค่าสถานะเนี่ยป้องกันผึ้งเนี่ย หมีก็ต้องคู่กับน้ำผึ้ง ไม่มีสัตว์ร้ายอะไรใช่ไหม โอเคน้ำผึ้งอยู่ตรงนี้ โหจะขึ้นไปไงวะเนี่ย อย่างที่ผมเคยทำไว้เนี่ย <laughs> ขึ้นสิ อ้าว ขึ้นไม่ได้วะ อ้าวขึ้นไม่ได้ซะแล้ว มันหนีมันโดดไม่ได้ด้วย งั้นรอสักครู่ เดี๋ยวไปทำ <laughs> นี่ก่อนโอเคเตรียมของมานิดนึงแล้วไหนลองตีเจโรเลย อะไร <laughs> แต่ก็วิ่งช้าอยู่นะ มันไม่ช้านี่หว่ามันช้าแค่ตอนเริ่ม ว่าวิ่งเร็ว เดี๋ยวต้องหาทาง วาง นี่ เราต้องวางพื้นก่อนหรือเปล่า โอ้โห จริงด้วยเราต้องวางพื้น ทำพื้นก่อนตรงนี้ นี้เราขึ้นเลยได้ปะ นี่ขึ้นได้ ต้องทำพื้นอีกแน่เลย โอเคทีเราก็ทำ ทางขึ้นเรียบร้อยแล้ว เราให้โยบี้ไปเก็บน้ำผึ้งดู นี่โบกมือโบกมือ โอ้โหสวนนิดนึงนี่โอ้โห ก็ต้องทำนะแต่เดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันเอางี้ก่อน ดูสิขึ้นได้ไหม โอเคกดที่ขวา ได้น้ำผึ้งมาแล้ว เราเอาดีไหม อ๋อต้องรออีก15 นาทีค่อยกลับมา ยอดเยี่ยม นี่จะลงแล้วเนี่ย <laughs> ไหนดูสิ นี่น้ำผึ้งอย่างเยอะ คือเหมือนถ้าเราเก็บเองนี่เราจะโดนผึ้งต่อยด้วยป่ะถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ได้น้อยด้วยแต่ให้หมี เราก็จะได้เยอะ โอเค ให้เหมือนผม ทำไปทำมาเจอลิงเฉยเลย เหมือนจะต้องใช้เมโจเบอรี่ป่ะตัวเนี้ย เมโจเบอรี่ อ๋ออยู่นี่ โอ้โหมันยังไม่ไปไหน เราต้องนั่งยองป่ะ เดินไปใกล้ๆมัน แล้วก็กดตัว E โอ้ย ตกใจกลัว เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โหหนีมาตั้งไกลอ่ะ ต้องนั่งยองๆไปใช่ไหม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอเคให้มันกิน ค่อยๆตามไป รอมันนั่งก่อนดีกว่า เรียบร้อย ให้มันชื่ออะไร มูนเหรอ ให้มันชื่อมูนไหม หรือว่ามังกี้เลย เขียนว่ามังกี้ MON มังคีอย่างงี้เปล่าวะ ไม่รู้จำไม่ได้ นี่เลยเจ้าลิง เบอร์รี่ไปกิน นี่ ฮ่าฮ่า นี่ โหลิง ไม่ชอบหน้ามันเลยวะ <laughs> แต่มันตัวเล็กน่ารักอยู่แต่หน้ามันไม่ค่อยน่ารักเลยเราต้องไปทำนี่ต่อ ไอ้ที่เก็บน้ำผึ้ง เดี๋ยววีรออยู่ โอเค ก่อนจะสร้างเสร็จ แหม่ เดินไปเลยโยบี้ ซุก <laughs> น้ำผึ้ง ไปเดิน แล้วฝั่งเนี้ย นี่ เป็นไง ได้เหมือนกัน โอเคกลับบ้านดีกว่า ได้น้ำผึ้งมาเพิ่มเลย ไปลุยลูก โอ้ย เนี่ยพอมันสะสมมานานแล้วมันก็วิ่งไวเลยนะ พอเจอน้ำก็ช้าเหมือนเดิม โอเคถึงบ้านแล้ว โอ้โหดูซะก่อน น้ำผึ้งอย่างเยอะ <laughs> นี่ เราก็เก็บไว้กับเนี่ย ให้มันกินไปเรื่อยๆแล้วกัน โหอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ ไม่กระดอนเหรอ ทำไมสภาพหน้าตางั้นนะ ทะเลนี่มันไม่เคยปลอดภัยเลยจริงๆวะ แล้วตัวอะไรเนี่ย นี่มีอะไรมั่ง นี่เลย ไม่ มันไม่ใช่ฝูงของเจ้า มานี่ <laughs> โอ้คิดถึงบ้านหรือเปล่านี่ โน่นโน่นเอ็มมานี่ โอเคมานี่ เอาเฮ้ย <laughs> เป็นไง อาหารอยู่เยอะ โอเค เดินทางมาไกลมากเลยพวกนี้ ส่วนเขี้ยวเดี๋ยว เก็บเองแล้วกัน ดิ เต็มหมดเลย เอ้า ตายเฉย มันก็ตายเองเรื่องของมันนะ โลมาเนี่ย ประหลาดจริงๆอะ แล้วก็ตายละ นี่เลยแล้วกัน โลมาบ้าของเรา สีสวยๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ได้ ครอบครัวใหม่มาอีก3ตัวนะ ซึ่งก็คือแรปเตอร์ที่เราไปเจอโดยบังเอิญ แต่แถวริมบึง แล้วก็ไปเจอน้องโยบี้ที่ป่าแดงค่ะที่ผมพาพวกนกกีวีกับจระเข้ไปฟาร์ม และทีนี้เราก็เอาน้อง ไอโยบี้เนี่ยไปฟาร์มน้ำผึ้งข้างหลังนะเห็นไหมนู่นน่ะ ได้น้ำผึ้งมาเยอะเลย <laughs> แต่เราก็ต้องทำทางขึ้นด้วยนะ ซึ่งขณะนั้นผมก็เจอ นี่เลยเจ้าลิง ลิงตัวน้อย แล้วเราก็จับเข้ามาด้วยนะ ช่วยเขาจากไอตัวเดโลฮะ ถือว่าเรื่องบังเอิญ หรือไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ